เอา bet ลง อุ้ยฟรีเกมเขา bet สี่ร้อยเฮียโอ้โหเอาดีครับผมพี่น้องที่สวยเลยนะครับผม แก้วนะครับผม สุดจริง มาดิบาทเนี่ย โอ้ บอกเลยผมมันเมื่อนะครับผม เฮ้ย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 ต่อบอต่อบอ โอเคครับผมกับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมเมื่อนี้อยู่ผม SK SLOT นะครับทุกคน วันนี้ก็อยู่ที่เกม Mermaid Rich นะครับผมเกมใหม่ของค่าย PG Slot นะครับโอเคไปครับผม เมื่อนี้มันจะมาที่ สองพันเก้าร้อย บาทเออมัน สองพันเก้าร้อย นะผม bet เกมนี้จะเริ่มมาค่าต่ำจะอยู่ที่ สี่ บาทสูงสุดก็อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับผมโอเค เดี๋ยวจะเริ่มเล่นจาก bet ยี่สิบ บาทละกันนะครับผม คือจะ spin ที่ แบบ bet ยี่สิบแล้วก็จะเป็นเทอร์โบนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันว่าเกมมันสิใจเขาดีบอนะครับผม เกมไม่พีจีนะครับทุกคน ว่ามันสิแตกต่างกับไอ้เกมสาวโจรปล้นวะ อืม สิบสี่บาทวะที มันเกินไปนะครับผม เฮ้ย scatter สองตัว โอ้โหมันมาแต่ละสองตัวสองตัวนะครับผม มา โอ้โหคือแบบ bet ยี่สิบบาทนี่บ่น่าเล่นเลยนะครับผมเพราะว่า มันแตกเวลามันแตกมันแตกแบบว่าแตกบ่หลายแต่ว่าคำมันแตกคือแบบแบบว่ามันมันแตกใหญ่นะครับผมดูดิ แล้วก็ขันแบบได้แบบเป็นฟีเจอร์หอยเนี่ยหอยตัวว่ายเนี่ยทุกคน ได้ลงมาเสริมนี่คือแบบดีมากๆเลยนะครับผม เฮ้ยสวย อืมสวย อีกหนึ่งช็อต อืมนี่สวย จังสันละหัวหน้า เออปลาไหลเพียกมาสองร้อยสิบโอ้โหพันห้าสิบเชี่ยเฮ้ย โอ้โห เอาดิทุกคนขึ้นมาแล้วครับผม สวยนะครับผม คุ้มเลยจังสันละคุ้มเลย คุ้มเลยสวยๆอืมแปดร้อยห้าสิบสองบาท เออมาดี ยังไงล่ะครับผม ยังไงล่ะครับผม เออบักหอยกินน้ำเงินมาบัดเนี่ย อืม ยำอีกช็อต เออยำอีกช็อตเอออะไร ไป ข้างๆเลย เออ <laughs> รัวๆเลยนะครับผม ไม่บาทนี่พี่น้องนะครับผมเออไปอีกช็อตหนึ่งที่สวย อืมปากกาเบนหน่อยลอย ทางห่างกันไปเรื่อยๆ โอเค big win ไปพี่น้องสวยๆนะครับผมประมาณพันเจ็ดนะครับผม โคตรสุดนะพี่น้องเพราะผมเพิ่งเล่นแป๊บเดียวเองนะครับก็ถือว่าบวกมาได้โอเคเลยนะครับทุกคน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง บาทนะครับผมสวยสุดจริง งดงามเลย ยังโหด โหดจัด เออ คือแบบขันมันบ่ได้กินแบบตัวคู่นะพี่น้องมันก็แตกบ่หลายปานใดนะครับผม น่าจะหมดแล้วพี่น้องนะผมน่าจะบ่เข้านะครับผม โอเค โอ้โหช่องเดียว <laughs> เราจะลดไปลงมาแล้วนะครับผม โอเค บ่เขานะครับโอ้คันตัวคันเขาไปแล้วนึงก็ถือว่าโอเคมากนะครับผม คันเบียร์ร้อยหนึ่งมันเข้าได้ก็ถือว่าแบบแพงเติบอะผมบอกเลย
Yes! Come on. Come on.
แต่ว่าที่จริงก็ถือว่าเกมนี้มันเข้าแบบได้ดีเลยนะครับทุกคนแต่ว่าคันแบบตอนแรกเขาเล่นไปฮอด สี่พัน แล้วนะครับผมแต่ว่าคันผมพ่อนี่ก็ โอเคเลยนะครับแต่ว่าคือแบบอยากสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งกันละกันว่าเกมนี้ผมมันสิเวลาเข้าฟรีเกมเนี่ยมันสิแตกดีบ่นะครับผมแต่ว่าก็ คลิปนึงมันหันน่าสิเคยมันน่าสิแตกหรือว่ามันน่าสิเข้าฟรีเกมอยู่ก็ได้แต่ผมก็จำบ่ได้กันก็ลองไปเบิ่งกันได้นะครับผม เดี๋ยวสิหมุนเบ็ดหกสิบไปก่อน เพื่อแบบมันบ่เข้าจั่งซี้เราจะได้แบบหมุนได้หลายรอบนะครับผม แต่ว่าคันได้ไอ้เบ็ดหกสิบบาทก็ถือว่าโอเคโอเคคือกันนะครับ เหรียญทุนเราบ่เนี่ย อือหือ โอ้โหช่องเดียว เซลยังมาลงนะครับผมโอ้โห คือแบบมันมีแค่ช่องเดียวพี่น้องนะครับผมโอกาสที่แบบที่แบบว่ามันสิลงเนี่ยมันมีแบบโอกาสที่น้อยมากนะครับผมแบบแล้วก็นิดเดียวเองนะครับผม แค่เสี้ยววิเองอ่ะบอกเลย คันแบบว่ามันแตกแบบว่ามาหลายๆช่องอ่ะเออนี่แบบสิมีโอกาสที่แบบมันสิลงอยู่นะครับผม เนี่ยโอกาสแบบมันมีแค่ทีละช่องทีละช่องเอง นะครับแล้วก็มันสิแบบ <laughs> แบบมันลงน้อยมากนะครับทุกคนโอ้โห ปลาไหลเพียกลงมาบ่เนี่ย ยังไง มันไปเรื่อยๆอย่างเดียวนะครับผม โอเค สามร้อยห้าสิบสี่บาทนะครับผม เอา หามึงเอ้ยไปกดเบสซี่หน่อยนะครับอืม ไปเพิ่มเกดกดกดเบสซี่หน่อยพี่น้อง <laughs> นะครับผมมันขักปูนะครับผมไปลงกดเบสซี่หน่อยนะทุกคนโอเคขึ้นมา สี่พันนี่ก็แล้วนะครับผมแต่ว่าผมสามารถพอได้นะครับแต่ว่าบ่พอดีกว่านะครับผมถือว่าแบบมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งกันแล้วกันเนาะนะครับผม สวยพันสอง
Yes! Come on. Come on.
มา
Come on. Come on.
เอาเบ็ดลง อุ้ยฟรีเกมเขาเบ็ดสี่ร้อยเฮียโอ้โหเอาดีครับผมพี่น้องที่สวยเลยนะครับผม แก้วนะครับผม สุดจริง มาดิบาทเนี่ย โอ้ บอกเลยผมมันเมื่อนะครับผม เฮ้ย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 ต่อบอต่อบอโอเคสวย spin ซ้อน spin นะครับผม โอ้สวยๆนะครับผม เพิ่มอีกแปด free spin นะครับผมสิบห้าหมุนนะครับผม มา รุ่นเกมมันก่อนพี่น้องนะครับผม คือเงียบเลยปะเนี่ยนะครับผม เอาเงียบเฉยนะครับผม อะไรกันครับเนี่ย เออ ไปสามร้อยสิบคือแบบมัน bet สี่ร้อยแล้วพี่น้องนะครับผมแล้วกับวงที่มันจะแตกนี่คือแบบมันสูงอยู่แล้วนะครับผม คือแบบไม่ต้องบอกถึงพี่น้องกำไรนี่มาโหดแท้ๆนะครับผม เออ แหงได้หอยนี่มาเพิ่มแหงดีนะครับ เออไปเรื่อย โอกาสกินสูง นะครับผม สองพันเจ็ดอ่ะนะบอกเลยแค่แป๊บเดียวอ่ะ เฮ้ยจริงมันต้องมันต้องจ่ายเยอะๆกว่านี้ดินะครับเออเนาะเออ โอ้โห มันก็จังไรเกิน ไอเราคิดว่าแบบกำไรแบบต้องมาแบบเป็นหมื่นอะนะครับผม <laughs> มันอาจเสียตาสายตาตัวเองนะครับผมเอ้ย สวย โอ้โหแล้วแค่อีกสองหมื่นไทยพี่นะครับพี่น้อง มันอาจสิคือนะครับผม แต่ว่าขึ้นมาได้ของหกพันนี่ก็โอเคนะครับโอเคพี่น้องนะผมจะเป็นไทยแล้วนะผมนะสิเบิร์ดแค่นี้นะครับผม โอเคนะครับผม เบ็ดสี่ร้อย <laughs> ได้มาสามพันแปดนะครับผมกับบ่เป็นยังนะผมกับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเกม อ่า Mermaid Riches นะครับผมเกมใหม่ของค่าย พี จี Slot นะครับผมเพื่อนๆกันรอบมาเจอกันก็ได้นะครับผม ก็โอเคพี่น้องประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมกับไปกันเจอกัน อี พี หน้านะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ต้องขออนุญาตตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมใน อี พี หน้าเรามาพบกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายนะครับผม